นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่สาวเป็นหน้าผู้หญิงจริงๆชาวโซเชียลเนี่ยส่งมาเยอะมากๆนะคะเนี่ยจะเป็นโซนมงกุฎนะข้างล่างก็จะเป็นสร้อยแหวนต้มหู
บนไว้ว่าขอให้ได้เงิน เลยกลายเป็นบัญชีเขาได้เงิน
อุ้ยได้รูปมาแล้วนะคะหน้าชัดเจนมากนนท์
ให้ทุกคนดูนะ
ให้ทุกคนช่วยดูแล้วกันเนาะสวัสดีค่ะอยู่กับโบวี่นะคะแล้วก็นนอยู่ทางนู้นตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน B Story Garden นะคะเป็นร้านคาเฟ่นั่นเองนะทุกคนคือเขาบอกว่าที่เนี่ยมีต้นไม้แปลกนะคะที่เป็นหน้าพี่สาวก็คือเป็นหน้าผู้หญิงสวยๆนะคะไปดูกันดีกว่านะคะยังไม่เคยเห็นเลยนี่เพิ่งมาครั้งแรกนะทุกคนเดี๋ยวเราลองเดินไปทางโซนนู้นกันดีกว่านะคะไปค่ะโซนนี้นะคะก็เป็นต้นแอปเปิลเฮ้ยนนเด็ดกินสักลูกไหมใช่ไหมที่นี่มีหน้าคนหรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่า ใช่ต้นนี้ไหมนน เฮ้ยต้นนี้ไม่น่าใช่ไปเดี๋ยวเราไปหาข้างในกันนะคะไปค่ะทุกคนขนาดหน้าร้านคาเฟ่นะคะยังมีนี่เลยพี่ๆเขามาขายลอตเตอรี่เราค่อยแอบมาดูลอตเตอรี่แถวนี้ก็ได้นะ
ไม่น่าใช่นะ
ไปค่ะ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
นี่ขอบคุณค่ะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
อ๋อต้นไม้อุ้ยคนละต้นไม้ค่ะแหมมีเล่นมุกด้วยต้นไม้คนละต้นไม้แล้วนะคะก็คือโซนรอบนอกก็คืออยู่ติดถนนใหญ่ทางโซนนู้นเลยนะ
นู่นไง
ไหนนนท์
เห็นป่ะคนรอต่อแถวอะ
หุย คนต่อแถวอะไรกันนนท์เข้าทางไหน เข้าทางนี้เข้าทางนี้ตามมาตามมาเยอะมากคนต่อแถวเยอะมากขนาดเรามาวันธรรมดานะทุกคนนนท์นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่สาวเป็นหน้าผู้หญิงจริงๆนี่นะคะ พี่สาวที่เขาแชร์กันเยอะมากนะคะในโซเชียลนะคะ โห เฮ้ยแต่ว่าออกเป็นหน้าคนจริงๆนะคะแล้วก็เป็นหน้าผู้หญิงด้วยนะคะอันนี้ก็จะมีแบบว่า
ไหว้ไหม
หลายคนนะคะมาขอโชคขอลาภนนเจออะไรไหมนน
หืม
เจออะไรไหม
เจอเลขเหรอ
เจอไหมจะได้ออกไปซื้อข้างนอก <laughs> โซนนี้นะคะก็จะมีมงกุฎที่เขาบอกว่าชาวโซเชียลเนี่ยส่งมาเยอะมากๆนะคะเนี่ยจะเป็นโซนมงกุฎนะข้างล่างก็จะเป็นสร้อยแหวนต้มหูครบเลยกำไลข้อมือนะคะรวมถึงดอกไม้เนี่ยที่เขาเอามาจัดเตรียมไว้ให้พี่สาวนะคะนี่แม้กระทั่งรองเท้าอ่ะยังมีเลยเห็นไหมเป็นรองเท้าสวยๆรองเท้าเพชรนะคะสร้อยอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะที่คนส่งมานะคะนี่แล้วก็มีน้ำของทางร้านคาเฟ่ด้วยนะคะที่แบบว่าเอามาถวายตรงนี้เลยอ่ะมีแต่ของสวยๆงามๆนะคะแล้วก็เนี่ยยาทาเล็บนะคะของสวยของงามที่แบบว่าส่งมาจากทางบ้านนะคะหรือว่าบางคนก็เอามาถวายเองที่นี่นะคะเดี๋ยวลองเดินดูบริเวณรอบๆร้านกันดีกว่านะคะไป บรรยากาศดีมากนะคะทุกคนในร้านคือบรรยากาศดีมากสวยมากนะคะแล้วก็มีโซนข้างบนเป็นชั้น2ด้วยนะคะ หนูถามนิดนึงค่ะที่เนี่ยค่ะมีคนมาซื้อลอตเตอรี่เยอะไหมคะ
ก็เรื่อยๆค่ะ
ก็มีมาเรื่อยๆแล้วมี
ใช่
คนเคยแบบถูกจากแผงย่านนี้ไหมคะ
อันนี้ไม่รู้พี่เพิ่งมาวัน
อ๋อเพิ่งมาใช่ไหมคะแต่ว่าคนมาขายเยอะมาก
แต่พี่เคยได้โชคจากพี่สาวพี่ก็เลยมา
หุยเคยได้โชคจากพี่สาวด้วย
อ๋อ
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วด้วยงว่ดที่
ใช
เฮ้ย
แล้วแบบเป๊ะๆปังๆเลยแบ่งหนูบ้างไม่ใช่
โอ้
ไปค่ะเดี๋ยวเราลองไปถามโซนข้างหน้าขอบคุณค่ะไปค่ะมีคนมาซื้อเยอะไหมคะ
ขอบคุณครับ
ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
เรื่อยๆมีมาเรื่อยๆเลยแล้วมีคนแบบว่า
ใช่ โอ้ย
ไปเจอเลขข้างในแล้วรีบออกมาซื้อมีไหมคะ
มีเยอะมีเยอะแล้ว
มีด้วย
ลูกค้าบอกว่าเขาได้โชคจากที่นี่ไปเยอะ
โอ้ได้โชคจากที่นี่
ได้โชคที่นี่ไปเยอะ
ใช่ครับเมื่อวานก่อนมีคนมาบอกอันนี้เกี่ยวกับบนนะ
ด้วย ใช่ ค่ะค่ะ
เขาบอกว่า
แอบกระซิบแอบกระซิบ
คือเขาบนไว้ว่าขอให้ได้เงินคืนในภาย10 นาทีก็ได้เงิน
หุย
แล้วก็มาแก้บน
ขอให้ได้เงินคืนแล้วก็มาแก้บนที่นี่เลย
ใช่ในภาย10 นาที
อืม
โอ้สุดยอดมากโอ้ขนลุกเลยนะคะทุกคน
เขาโอนให้ แล้วมีเจ้าหนึ่งก็บอกว่าเย็นวันนั้นน่าจะได้50,000 50,000ได้50,000แต่ไม่รู้ว่า
โอ้ ได้เลย
ได้ฮะ
ได้จากอะไรนะผมก็ไม่ถาม
โอ้ยสุดยอดมากนะคะนี่ใครที่แบบเข้ามาไหว้
อ๋อ
ครับ
หรือมาเที่ยวที่นี่นะคะ
ถ้าเขาได้เลขก็รีบออกมาเอาเลย
ได้เลขก็ต้องรีบออกมาเอาเลยนะคะนี่ทางโซนนี้นะคะก็จะมี
อืม
เพราะว่าถ้าไม่รีบออกมาเอาเดี๋ยวไม่มีเลขจะเอา
พี่ๆนานานั่งอยู่ ใช่ไหม
<laughs> ถ้า
อ่า
คะเดี๋ยวถ้าเกิดได้ซ้ำเลขกันเนี่ยเดี๋ยวแย่งกันซื้อและยุ่งเลยนะ
ก็ได้อะ ใช่
อ่า
ทีนี้ใช่ไหมคะใช่ก็คือเนี่ยมีพี่ๆเขามาตั้งตรงนี้เลยนะคะทางร้านเนี่ยดีมากนะคะโบวี่คือมาครั้งแรกแล้วก็ประทับใจตรงที่ว่าเนี่ยมีพี่ๆรปภนะคะคือช่วยโบกน่ารักมากนะคะร้านนี้โบวี่เห็นมานานแล้วนะคะแบบว่าเขาจะมีมุมสวยๆให้แบบว่ามาถ่ายรูปชิคๆ แบบนี้นะเขาแต่งร้านแบบว่าสไตล์แบบว่าเหมือนยุโรปนิดนึงนะลองเดินไปดูทางนู้นนะคะเมื่อกี้แอบเห็นแวบๆว่าเหมือนมีคนส่งพัสดุมาให้ร้านเยอะมากนะคะเดี๋ยวแอบลองไปถามก่อนนะคะนี่นะคะทางโซนนี้นะคะก็มีเพื่อนๆพี่ๆชาวโซเชียลนะคะที่ดูจากทางโซเชียลเนี่ยแล้วส่งพัสดุส่งของมาให้กับพี่สาวนะคะนี่เยอะมากๆเลยนะคะเยอะไหมคะหูยเยอะมาก
โคตรเยอะเลยอ่ะ
พี่เขาบอกว่าใช้คำว่าเยอะมากเลยนะไม่ใช่เยอะธรรมดานะคะส่วนใหญ่จะมีพวกสร้อยแหวนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋อสร้อยแหวนแล้วก็ที่หนูนนดูทางโซนนู้นนู่นพี่เขาเปิดให้ดูเป็นกระสอบเลยนะคะนี่ยังไม่รวมที่โซนหน้าร้านที่เราไปถ่ายนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะส่วนใครที่อยากส่งมานะคะบอกว่าถูกหวยหรือถูกจากพี่สาวเนี่ยส่งมาทักมาที่เพจร้านได้เลยนะคะทุกคน
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
คนมาเยอะมากแอบตื่นเต้น bowie ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะโซนนี้พี่ๆเขาจะขายดอกไม้แล้วก็สามารถเดินเนี่ยคือทางหน้าร้านนะคะต้นไม้อยู่ทางหน้าร้านเลยคือติดริมถนนเลยไปเราไปดูกันทางโซนด้านในกันก่อนนะคะอยู่ติดถนนเลยนะคะตรงนี้เป็นแค่แบบว่าสแลนกั้นไว้เฉยๆนะติดถนนเลยทางโซนนี้ก็อยู่บริเวณร้านเลยนะคะเขาก็จะมีไฟสปอตไลท์ทางเดินให้ไปดูพี่สาวนะคะเดินผ่านดอกไม้มาถึงจุดนี้ก็คือเป็นต่อแถวได้เลยนะคะต่อแถวยาวไปถึงตรงนั้นได้เลยนะเดี๋ยวเราไปลอง
ตัวกลับ
ขอแบบว่าซักผู้ติดตามเท่าไหร่ดีนนท์
นะ
วิวเท่าไหร่ดี ขอเท่าไหร่ดีนนท์เอาอย่างนี้ดีกว่ามีเงินไหลมาทุกด้านก็พอแล้วนะคะ <laughs> มาโอเคไปเดี๋ยวเราลองไปเดินโซนข้างหน้านะคะขอบคุณค่ะนี่เดี๋ยวเราฝากถ่ายฝากพี่เขาถ่ายใกล้ๆหน่อยนึงนะคะเผื่อเจออะไรชัดเจนกว่านี้นะคะหนูขออนุญาตนะคะนี่ค่ะ
ไหนๆมาแล้วก็จะได้ชัดๆให้ พี่เขาดูแล แล้วควรขอด้วย
ขอบคุณค่ะไป นี่ทุกคนก็ได้รูปมาแล้วนะคะหน้าชัดเจนมากนนท์
ไหนโบดูสิ
นี่
ให้ทุกคนดูนะ
ให้ทุกคนช่วยดูแล้วกันเนาะ
โบเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง
ชัดเลย
เลขอะไรฮะ
ไม่บอกหรอกเขาห้ามบอกเดี๋ยวเลขเคลื่อนเฮ้ย
เฮ้ย
พี่เขาบอกมานี่เลยจ้ะเห็นเลขยังช้ำมานี่เลย พี่เขาน่ารักด้วยนะคะบอกว่าดูแลลูกค้าแล้วก็มีพี่พนักงานเนี่ยคอยดูแลคนที่มาไหว้พี่สาวนะคะหรือว่ามาขอพรจากพี่สาวด้านนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวโบวี่เนี่ยขอตัวไปอธิษฐานเผื่อชาวแฟนเพจแล้วก็ชาว YouTube ของเราทุกคนเลยนะก็ขอให้ ทุกคนนะคะแฟนเพจของโบวี่เนี่ยมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาแล้วกันใครเจออะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกด้านล่างหน่อยนะคะเผื่อนนซูมไปแล้วโบวี่เนี่ยยังมองไม่เห็นแต่ทุกคนอาจจะมีเลขตามต้นไม้เจอก่อนโบวี่แล้วคอมเมนต์บอกโบวี่บ้างนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ